สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มีใจให้สาวหล่อ เปิดบ้านทาทา ยัง ขึ้นหน้าหนึ่ง กำลังแอบซุ่มคบสาวหล่อ สำหรับประเด็นข่าวลือที่นักร้องดังนั้นเตรียมหย่าสามี โดยมีชาวเน็ตนั้นพุ่งเป้าไปที่ทาทา ยัง และสามีหมอฉัตรอดุล และตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบยืนยันแน่ชัดจากทั้งคู่ ซึ่งล่าสุดมีประเด็นใหม่ออกมาอีกแล้ว ว่ามีบุคคลปริศนาคนหนึ่งออกมายืนยันว่า ในกรณีข่าวลือดังกล่าวนั้น ทาทา ยังบอกเลิกกับสามีเป็นเรื่องจริง โดยเล่าว่าฝ่ายหญิงนั้นกำลังซุ่มคบกับสาวหล่อที่เป็นแฟนพี่สาวตน อีกทั้งแฟนสาวของทอมนั้นยังรู้จักกับทางสามีของทาทาอีกด้วย เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน ซึ่งแหล่งข่าวคนเดิมนั้นยังส่งข้อมูลเป็นภาพล่าสุดจาก อินสตาแกรม ซึ่งถูกระบุว่าเป็นอดีตแฟนสาวของสาวหล่อในสื่อนั้นอีกด้วย ซึ่งเป็นภาพการ์ตูนที่มีรอยแผลคล้ายกับถูกแทงบริเวณข้างหลัง พร้อมกับข้อความแทงสมิธด้ามเลย แผลแห้งละตกสะเก็ดนิดๆ แทงข้างหลัง ทีมงานข่าวของเรานั้นก็ได้ไปตรวจสอบข้อมูลใน ไอ จี บุคคลปริศนาดังกล่าว และพบว่าเจ้าตัวนั้นเคยโพสต์ภาพโปสเตอร์คอนเสิร์ต ทาทา ยัง My Perfection ซึ่งเป็นของทาทา ยัง ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการ พูดถึงความสัมพันธ์กับสามี ยอมรับว่าเลิกลากันไปแล้ว และปิดฉากชีวิตคู่ หก ปี เหลือเพียงหน้าที่พ่อและแม่ของน้องเรลูกชายเท่านั้น โดยได้ระบุว่าความจริงแล้ว คนน่าจะทราบกันเยอะแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทานั้นไม่ได้ต้องมานั่งพูด ถ้าได้อยู่กับพี่ๆอย่างนี้ เราก็พูดได้ จริงๆแยกกันมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ซึ่งคุณหมอเขาก็ช่วยเลี้ยงลูกอยู่เหมือนเดิม ถ้าจะให้ทาลงรายละเอียดมันคงไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าคนเราจะเลิกกันเนี่ย แต่งงานกันแล้ว มีลูกกันแล้ว มันคงไม่ใช่เรื่องเดียวหรอก หรือสองเรื่องที่ทำให้เราเลิกกันได้ มันต้องเยอะ และสำหรับตัวทาแล้ว ทารู้สึกว่าชีวิตมันสั้น เราควรต้องมีความสุขกับมัน และเราก็ควรต้องเดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุข และทาคิดว่าเราสองคนคือจบกันด้วยดี และนั่งคุยกันด้วยดี และบอกว่าเราต่างคนต่างเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่สุดให้กับน้องเร เราหยุดโฟกัสเรื่องราวของเรา แล้วเรามาโฟกัสเรื่องของลูกกันดีกว่า ทารู้สึกว่าทานั้นมี energy ที่จะเลี้ยงลูก และมอบความสุขเวลาร้องเพลง ถ้าหลังบ้านไม่โอเค และคุณหมอก็ไม่โอเค ทาก็ไม่รู้ว่าเราจะฝืนไปทำไม ขอขอบคุณข่าวจากโซเชียลนิวส์อัปเดตครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ